สวัสดีค่ะ เจอกันในช่องสะใภ้เมืองเบียร์ พาเฮ็ดพากินนะคะ วันนี้ไม่ได้พามากินค่ะ ไม่ได้พาทำด้วย วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ความไม่สบายของเรา เราเป็นไข้หวัดอย่างหนักในช่วงโคโรนากำลังระบาดเลยค่ะตอนนี้ คลิปนี้ถ้าพูดกระตุกกระตากหรือว่าพูดผิดผิดถูกถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คือคลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราให้ฟังเฉยๆ เราไม่ได้มาเพื่อ คือเรายังไม่ได้ชินกับหน้ากล้องเท่าไหร่ การพูดเท่าไหร่ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับใครก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ แต่คลิปนี้ถ้าเกิดไม่ชอบก็ให้ขอกดผ่านไปนะคะ อย่าคอมเมนต์สิ่งที่ไม่ดีให้เจ้าของคลิปได้เจอนะคะ เพราะว่าเรามาแชร์นี่คือประสบการณ์ของเรา เพราะตอนนี้เราก็จิตตกของเราอยู่แล้ว พอแล้วเหนื่อยหนักกับโรคที่รุมเราอยู่เหมือนกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มาเลยค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ประมาณวันที่หกเมษาค่ะ อาการเริ่มของเราเริ่มขึ้น เราเริ่มจะปวดหัว มีไข้นิดนึง ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีไข้หรอกค่ะ ตอนนั้นเจ็บหัวแล้วก็จะรู้สึกเจ็บคอนิดๆ แต่วันที่เจ็ดเรากับแฟนเอารถไปล้างค่ะ เอารถไปล้าง แล้วก็ไปซื้อของร้านซูเปอร์มาร์ทค่ะ กลับมาก็รู้สึกว่าปวดหัวเหมือนมีอะไรมาทุบหัวตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เราก็นอน แล้วก็กินข้าวทำกับข้าวให้แฟนแล้วก็เข้านอนตามปกติ วันที่แปดเอาล้อรถไปเปลี่ยนค่ะ ล้อรถจากช่วงหน้าหนาวเป็นหน้าร้อนนะคะ ที่นี่เขาเขาต้องเปลี่ยนล้อรถกันค่ะ แล้วก็เอาล้อรถไปเปลี่ยนกับแฟนอยู่ศูนย์โตโยต้าที่ว่าไกลออกจากบ้านไปนิดหนึ่ง เผอิญว่าวันนั้นศูนย์ที่เราไปมีแต่คนมีอายุทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เราก็มีทั้งคนไอคนจาม แล้ววันนั้นเราก็อยู่ในตรงนั้นด้วย แล้วอากาศวันนั้นก็อยู่ประมาณอากาศ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานี่แหละค่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดอากาศร้อนมากวันนั้น เราก็ไปนั่งอยู่ตรงศูนย์ห้องรับแขกนะคะ จุด จุดห้อง เอ่อ พักให้บริการรับแขกนะคะ ตรงนั้นเป็นกระจกแล้วมันร้อนร้อนมาก แล้วก็เหงื่อก็ท่วมแล้วรู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่าเราแสบจมูกร้อนจมูกอะค่ะ เหมือนเวลาเราจะเป็นไข้เราจะแสบจมูกเข้าไป แล้วก็บอกแฟนเราว่าเหมือนจะไม่สบายเลย แฟนว่าบอกก็บอกเราว่าเราคิดมากไป แล้วทีนี้พอกลับมาถึงบ้านเราก็ทำกับข้าว ทำกับข้าวตามปกติให้แฟน แล้วว่า แล้วก็แฟนก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็มาทานข้าว แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วเราก็มานั่งดูทีวี แล้วเราก็เผลอหลับไป หลับไปจนเราตื่นเช้ามาอีกรอบประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะ เราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกเจ็บคอ หัวเรานี่แบบตุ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 บมากเลย เราก็ไม่รู้ เราก็รู้แล้ว ตัวเราเริ่มร้อน ร้อน ร้อน ร้อนลุมๆเข้ามาแล้ว ตัวร้อนแรงหนัก อันดับแรกที่เราคิดได้คือ เราไปเอาตัวนี้ค่ะ สามตัวนี้ ทำกินค่ะ น้ำขิง ขิงค่ะ แล้วก็มะนาว แล้วก็กระเทียม กระเทียมเนี่ย ทุบให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ขิงก็ทุบด้วยค่ะ เอาชงลงไปในน้ำร้อน ส่วนมะนาวล้างเปลือกให้ดีๆ แล้วก็ฝาน หั่น แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป เอา เอา เอาเปลือกลงไปด้วยนะคะ เราชงกินค่ะ ชงกินอยู่ ทั้งวันเลยวันนั้น ชงกินทั้งวัน แล้วทีนี้ ชงกินทั้งวัน พอตกเย็นมา ช่วงประมาณ สี่ห้าทุ่ม แฟนก็นั่งดื่ม เราก็บอกแฟนว่าเราไม่สบายจริงๆนะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเราเจ็บตัวมาก เราเจ็บคอ เราปวดหัว หายใจออกมา อย่างเงี้ย มันจะเป็นไอร้อนออกมาค่ะ แฟนก็บอกว่าอย่าคิดมากเลย เธออยู่แต่ แต่ในบ้าน เธอจะไปป่วยได้ไง เราก็เริ่มโมโหแฟนแล้ว เอ๊ะ ปักหานี่ไม่สนใจอะไรกูเลย แบบคิดอยู่ในใจ เราก็เลยคิด ว่า เห็นพี่ๆใน YouTube เขาแชร์กัน เราก็เลยไปชงน้ำขิงกับกระเทียมกับมะนาวกินต่อไป อาการก็ยังปวดหัวอยู่เหมือนเดิม ประมาณตีสอง เรายังไม่นอน เราก็กินจิบน้ำขิงกันค่ะ น้ำขิงกระเทียมมะนาวทั้งคืน แล้วตีสองอาการเราเริ่มจะทรุดตัวลงมา คือเราเจ็บคอมาก แล้วหน้าอกเรา คือเจ็บหน้าอกขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่อย่างนั้นนะคะ จิตตกแล้วค่ะ ร้องไห้แล้วค่ะ นั่งร้องไห้เลยค่ะ ชง ชงน้ำขิงไปด้วย ร้องไห้ไปด้วย แล้วก็บอกแฟนว่า ฉันกลัวมาก ฉันกลัวฉันจะติดเชื้อโรคนี้ ฉันกลัวฉันจะไม่รอด หรือประมาณเนี้ย เพราะคน คนตายเยอะ จิต จิตตกแล้วช่วงนั้นคือ มันเป็น เป็น เป็นมากแล้วค่ะ มันเหมือนปวดหัว ปวดเหมือนคนเอาค้อนมาทุบหัวเรา เจ็บคอ ตัวเรานี่แบบเหมือนแบบ เราไปแบกหามอะไรมาแบบประมาณนั้น แล้วก็เกิด แล้วก็มาเซิร์ชอยู่ใน ใน YouTube ดูอาการที่ว่าเขาลงลงลงกันทำยังไง แล้วทีนี้เขาบอกว่าเชื้อโรคตัวนี้มันกลัวแอลกอฮอล์ ขอโทษนะคะ คนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สำหรับเราดื่มค่ะ เราซัดวอดก้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วอดก้าเต็มเต็มขวดอย่างเงี้ย เราซัดลงไปครึ่งขวดอย่างนี้เลยค่ะ ผลสรุปค่ะ หลับสนิทค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ปวดหัวหนักกว่าเดิม ตัวร้อน ยิ่งกว่าเดิม ทำยังไงดี เหมือนเดิมค่ะ ตื่นขึ้นมา ชงสามตัวนี้กินอยู่เหมือนเดิม พอชงกินเสร็จ เราก็กินข้าวค่ะ กินข้าวพอนิดนึง แล้วเราก็มาอัดทิฟฟี่ลงไปค่ะ อัดทิฟฟี่ลงไป ทุกคนก็จะรู้ว่าเวลากินทิฟฟี่ลงไปแล้วมันจะง่วงมาก เราอัดทิฟฟี่ลงไป แล้วเรานอนเลยค่ะ นอน พอตื่นขึ้นมา เราจะเริ่มหายใจไม่ได้แล้วค่ะ คือเริ่มหายใจไม่ได้ เริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่ม ทั่วท้อง เจ็บตัวไปมาก ร้องไห้ ร้องไห้ตลอดเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้ ไปเข้าห้องน้ำก็ร้องไห้ อาบน้ำก็ร้องไห้ นั่งอยู่เฉยๆก็ร้องไห้ เพราะเรากลัว โทรหาแม่ แล้วก็บอกแม่ ไม่ต้องห่วงเรานะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ทีนี้ เราก็ลงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เรา ญาติพี่น้องเขาก็ เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าอย่าคิดมาก คงไม่ได้เป็นหรอก เพราะเรายังเด็ก ร่างกายเราแข็งแรง เราก็เลยเริ่มตั้งสติ เอาใหม่ เริ่มตั้งสติตัวเองใหม่ เราก็ชงน้ำขิง กระเทียม มะนาว กิน ดื่มต่อๆไป เราจำได้ว่าเรามีตัวนี้ที่เราเอามาจากไทยด้วย ติดตัวเรามาเสมอ มันเป็นสมุนไพรค่ะ ที่ใช้ดม เป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างใน บอกเลยละค่ะ ดีมาก ลมซิมนี้ค่ะ ทุกๆ ทุกๆนาทีก็ยังได้ค่ะ ลมเข้าไปเยอะๆค่ะ ดมไปครั้งหนึ่ง ทะลุถึงปอด โล่งไปถึงคอ แรงมากจริงๆค่ะ เราก็ลมยาตัวนี้ แล้วก็ตกเย็นมา อัดด้วยแอลกอฮอล์อีกค่ะ วอดก้าสามเป๊ก สี่เป๊ก แล้วก็นอนค่ะ ตื่นเช้ามา ดื่มน้ำขิงเหมือนเดิมค่ะ น้ำขิงกับกระเทียม อัดด้วยทิฟฟี่เหมือนเดิมค่ะ เอ่อ แอสไพรินบ้านเขา ยาบ้านเขามันจะไม่แรง มันจะมีแต่แอสไพรินให้เรากินอย่างเดียว แฟนก็ไม่พาไปหาหมอ เพราะนางก็กลัวเหมือนกัน เราก็ทำสิ่งนี้ของเราค่ะ ชงน้ำขิง กระเทียม น้ำมะนาว แล้วตามด้วยทานสมุนไพรทุกวัน บ้านเราทานสมุนไพรตลอดอยู่แล้วค่ะ กับข้าวเราทุกวัน ทุกมื้อจะมีสมุนไพร จะมีพริก จะมีกระเทียม จะมีข่า จะมีไคร้ ใบมะกรูด จะมีใบกะเพรา เราจะทานอย่างเงี้ยประจำ แต่พอเราไม่สบาย จากที่เราทานปกติอยู่ เราเบิ้ลเลยค่ะ คูณสองในการทำ คือกินเผ็ดร้อนเข้าไปให้มันเยอะที่สุด ตกเย็นมา เราตบด้วยวอดก้าค่ะ แล้วเราก็เข้านอน ลมยาอย่างเงี้ย ทุกๆวินาที ทุกๆครั้งที่เราต้องการ ที่เราคิดได้ค่ะ คิดได้คิดถึงลมมันเข้าไปเลยค่ะ ดมสูดลมเข้าไป อาทิตย์แรก อาการเริ่มทุเลาขึ้นมาดีนิดนึง ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆ เราทำอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆ แต่ยาตัวนี้เราไม่ได้กินทุกวันนะคะ เรา เรากินอยู่ประมาณแค่ สามสี่ วัน แล้วเราก็หยุดเลยค่ะ หยุดทาน เราหยุดทาน เราก็มาทานน้ำขิงกับกระเทียมเรา แล้วก็ลมยาเราตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย วอดก้า แต่ถ้าใครไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ต้องดื่มนะคะ แต่เราดื่มแอลกอฮอล์ เราบอกว่ามันฆ่าเชื้อได้ <laughs> ในความคิดของเราค่ะ แล้วยาตัวนี้ลมควันได้ดีที่สุดเราจะบอกให้ ทำให้ โล่ง อาการหนักอยู่สองเกือบสองอาทิตย์ค่ะ เรารักษาตัวเราด้วยสิ่งนี้แหละค่ะ ได้ผลจริงๆ เราไม่ได้ไปหาหมอ จากอาการเป็นหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเป็นอย่างหนักเลยนอนสม จิตตกร้องไห้ทุกวันกำลังใจไม่มี แต่ก็ยังดี พอรู้ว่าตัวเองเป็นกำลังใจล้นหลามจากเพื่อน จากพี่ จากแฟน โทรมาถาม โทรมาให้กำลังใจทุกวัน เราฮึดสู้มัน ฟังไว้นะคะ ใครเป็นโรคนี้อยู่ กำลังใจสติมาดีที่สุดค่ะ ทำอย่างที่ที่เราทำทุกวัน แอลกอฮอล์ไม่ต้องนะคะ อันนี้สำหรับเรา ขิง กระเทียม มะนาว กินพริกเครื่องแกงของเราเยอะๆ ทานยาลงไป ยาตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ เราไม่ได้ขายนะคะ เพราะมันก็หายาก เราได้มาจากเมืองไทยค่ะ เราก็หาซื้อยากมากสมัยนี้ นี่แหละค่ะ ถ้าคลิปนี้ มันช่วยคนไหนได้ เราก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะตอนนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือแค่เจ็บคอนิดๆ แล้วก็เจ็บหน้าอกตรงนี้ เจ็บช่วงนี้มาก ช่วงนี้ก็ไม่คิดมากไม่อะไรแล้วค่ะ รู้สึกว่าเราเป็น เราไม่ต้องไปหาหมอ เราก็ สามารถรักษาเราได้ครึ่งหนึ่ง ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณสมุนไพรของไทยที่มีที่รักษาเราได้ที่ดีที่สุด ที่โลกชาวโลกอื่นเขาไม่มีเหมือนเรา ชาวประเทศอื่นที่เขาไม่ได้ทานเหมือนเรา สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังป่วยอยู่นะคะ ลองทำตามที่เราทำดู ลองทานลองดื่มที่เราทำให้ดู สมุนไพรบ้านเราทานเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด รักษาเราได้หมดค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดนี่ค่ะ ขิงค่ะ มะนาวค่ะ กระเทียมค่ะ ทานเข้าไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับใครนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้คนที่เขายังเป็นที่เขายังท้อกันอยู่ตอนนี้นะคะ ให้เขาเริ่มฮึดสู้ค่ะ แล้วก็ขอบอกอย่างหนึ่งว่ากำลังใจนะคะ สติค่ะ ให้มาก่อนนะคะ แล้วมันจะทำให้เราไม่สู้ เราไม่ ไม่คิดหนักค่ะ ถ้าเรามีสติมีกำลังใจ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสอนประสบการณ์ของเราแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ผ่านไปนะคะ ขอร้องอย่าคอมเมนต์สิ่งที่มันไม่ดีเลยค่ะ เพราะคลิปนี้เราทำให้เป็นเพื่อประโยชน์ให้กับคนอื่น อย่าคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดี เพราะทุกวันนี้ตอนนี้โลกเราโลกก็รุมเร้าเราอยู่แล้ว เรายังไม่ได้หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จิตเราก็ตกพอแล้ว อย่าให้เราต้องมาเจอคอมเมนต์ที่มันไม่ดี ให้เราสะเทือนใจไปกว่านี้ อันนี้เรานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงค่ะ เราก็ขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ